สวัสดีค่ะ หมอปู WIND Clinic นะคะ ตอนนี้หมออยู่ที่งาน MD Codes Expression ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหมอได้มาพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมร่วมกับพี่บาสนะคะ ในการเรียนรู้การฉีด filler ขั้นกว่า ให้ฉีดออกมาสวยเป็นธรรมชาติ ทั้งขณะที่หน้าเฉยๆ แล้วก็หน้ายิ้มค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะหมอได้เป็น injector ด้วยก็คือได้ฉีดคนไข้ด้วย ซึ่งการที่หมอพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ ก็เพื่อทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดให้คุ้มค่ากับที่คนไข้ไว้วางใจแล้วก็มาหาหมอให้หมอดูแลเรื่องการฉีด filler ค่ะ ถ้าใครนะคะมีปัญหากังวลแล้วก็อยากจะเติม filler ก็เข้ามาปรึกษาหมอได้เลยนะคะ ทั้งหมอปูแล้วก็หมอบาสที่ WIND Clinic ค่ะ